หมี่ไก่ฉีกในเซเว่นครับ หากันให้ฟากอีกแล้ว 55 บาทครับกล่องนี้มาดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ลักษณะก็จะมาเป็นกล่องแดงแบบนี้นะ น้ำพริกเป็นของเอมโอชาครับ แต่ไม่ใช่น้ำพริกกากหมูนะ ปกติหมี่ไก่ฉีกจะเป็นน้ำพริกกากหมูเนาะเดี๋ยวมาลองกันเดี๋ยวเอาไปอุ่นก่อน อุ่นออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ ก็จะมีเส้นลูกชิ้นแล้วก็ไก่ มีไก่ปะเขาลืมใส่มาให้ปะ
เขาใส่มาอยู่ ใส่มาอยู่ใส่มาอยู่ลูกชิ้นอาจจะใหญ่ไปนิดนึง
โอเค
แต่เห็นไก่อยู่
เราดูหน้าตาไม่ได้เราต้องชิมรสชาติก่อนไก่เขาอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้ลูกชิ้นอาจจะทับอยู่ก็ได้มาลองชิมดูก่อนเดี๋ยวโค้ชขอชิมแบบเปล่าๆก่อนนะเฮ้ยแต่สีสันเส้นเนี่ยโค้ชว่าใช้ได้เลยนะชิมรสชาติของเส้นเฉยๆเฮ้ยรสชาติใช้ได้หอมกลิ่นกระเทียมเจียวเส้นเนี่ยรสชาติจะมีความหวานนิดๆเค็มหน่อยๆแบบพอดีพอดีนะเพราะว่าน่าจะทำมาให้ใส่น้ำพริกของเขาอ่ะให้รับกับน้ำพริกของเขาเดี๋ยวลองใส่น้ำพริกดูลองใส่น้ำพริกดูนี่น้ำพริกเขาจะมาแบบนี้ครับเป็นแบบป่นๆหน่อยอ่ะเพื่อนๆมันเป็นน้ำพริกอบกรอบรสแซ่บอ่ะไม่รู้ว่าน้ำพริกอะไรแต่เขาว่าทำออกมาโอเคนะไปครับคำโตๆ
ให้รับเหรอ
แต่น้ำพริกก็ดีเลยครับเข้มข้นขึ้นมีความเผ็ดเข้ามา
เผ็ดเยอะไหม
ไม่เยอะมาก
แต่หอมมากเลยอะอยู่หลังกล้องคือหอมมากๆอะ
กลิ่นหอมเฮ้ยผมว่ารสชาติใช้ได้เลยแต่ผมอยากให้เพิ่มไก่ฉีกอีกนิดนึง
อีกนิดนึงอันนี้เราอาจจะต้องซื้อไก่มาเพิ่มเอา
มันจะมีไก่ฉีกแบบที่เขาขายในเซเว่นใช่ปะไม่แต่โค้ชอยากให้เขาเพิ่มมากกว่าเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะชิม
เออเออใช่
อร่อยไหมหอมกระเทียมเจียวเนาะ
อร่อยนะ เออแพรว่าหอมกระเทียมเจียวมากเลยอะ
หอมกระเทียมเจียวแล้วก็ถามว่าเข้มข้นมากไหมก็ไม่ได้เข้มข้นมากขนาดนั้นเนาะมันจะเป็นรสชาติแบบกลางดีใช่
กำลังดีอ่ะเอออร่อยอ่ะ
อร่อยเพื่อนๆเส้นก็ให้เยอะลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นก็ดีลูกชิ้นก็อร่อยอันนี้ลองได้หมี่ไก่ฉีกในเซเว่นใครเจอแล้วบ้างฝากคอมเมนต์บอกโค้ชหน่อยนะครับ